ห้าราศีดวงเฮงรับเงินเข้ารัวๆ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีมีเกณฑ์สดใสรับความเฮง เตรียมรับเงินเข้ารัวๆ ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนชาวราศีมีนจะมีรายได้การเงินดี มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ รับความเฮง ผลงานที่ทำต่างๆ นำชื่อเสียงรางวัลมาให้ หรือได้ทั้งเงินทั้งทอง การลงทุนจะมีข่าวดี แม้คนอื่นมักจะเจอเรื่องพลิกผัน แต่คุณมีระยะโชคไม่คาดฝัน แคล้วคลาดการเสียเงินอย่างคนอื่นๆ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมชาวราศีกุมจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าทำธุรกิจการค้า แผนการตลาดจะไปได้ดี มีโอกาสได้ทรัพย์รับโชค แต่มักถูกเบียดเบียนจากคนใกล้ตัว หรือมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงได้ รักใครชอบใคร ก็ควรมีสติและวิจารณญาณไว้ด้วย แต่กรณีช่วยเหลือใครด้วยความเต็มใจ ตั้งใจทำบุญทำทาน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรจะมีเงินเข้ามาเป็นประจำ ก็ถือว่าสม่ำเสมอดีอยู่ ค่าใช้จ่ายยังไม่หนักเกินในช่วงนี้ พอหมุนประคับประคองตัวเองไปได้ แต่ไม่ควรประมาทเรื่องการเงินในอนาคต หากมีภาระหนี้สิน หรือได้รับอุปถัมภ์ อย่าลืมพิจารณาข้อเท็จจริง หากจะต้องแบกรับโดยลำพังต่อไปราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนูจะมีรายได้เข้ามามาก แต่ก็ไหลออกมากเช่นกัน อาจต้องหมุนเงินวันต่อวัน เดือนต่อเดือน แม้ว่าจะมีความหวังกับเงินก้อนใหม่ แต่ก็จะมีภาระไล่หลังอยู่มาก และควรระวังการต้องเสียเงินกับปัญหาสุขภาพด้วย หากมีโรคภัยเรื้อรัง ติดตัวไม่ควรประมาทราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษ เริ่มมีความสุข ได้พลังใจมาเต็ม รายได้พิเศษใหม่ๆ ก็เริ่มเข้ามา ทำให้ผ่อนคลายปลอดโปร่งขึ้น และได้ใช้จ่ายกับเรื่องความสุขส่วนตัวต่างๆ รวมถึงการซื้อของใช้ เสื้อผ้าแฟชั่น เตรียมการท่องเที่ยวเดินทางหากพูดถึงเรื่องโชคชะตา ทุกคนก็หวังแต่จะเจอเรื่องดีๆ จังหวะดีๆ ประสบความสำเร็จกันทุกคน เว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนจะเจอช่วงชีวิตแบบไหน ทุกคนย่อมจะเจอทั้งเรื่องดีๆ และเรื่องร้ายกันทุกคน อยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัวและระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ